นอกจากงานที่เป็นงานประจำที่เป็นเรื่องของนิตยสารการทำนิตยสารแล้วก็เป็นนักเขียนนะครับ ผมก็มีอีกอาชีพหนึ่งซึ่งหลาย ๆ คนก็จะทราบกันดีก็คือเรื่องของ image consultant หรือว่าที่ปรึกษาด้านภาพลักษณ์ เรื่องของ image consultant หรือว่าเรื่องของที่ปรึกษาด้านภาพลักษณ์เนี่ยไม่ได้ดูแค่เรื่องของการแต่งกายอย่างเดียว แต่ว่าเลยไปถึงเรื่องของบุคลิก ในฐานะของที่ปรึกษาด้านภาพลักษณ์เนี่ยเราจะพูดเสมอว่าภาพลักษณ์เนี่ยมีค่ามาก คุณสามารถสร้างความประทับใจแรกได้ภายใน เก้าสิบ วินาที ผมจะพูดเสมอว่ามันจริง ๆ แล้วมันภายใน สาม วินาทีเท่านั้น ซึ่งฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าคนที่รู้กลยุทธ์ที่เกี่ยวกับเรื่องภาพลักษณ์ก็น่าจะสร้างภาพลักษณ์ให้นำไปสู่ความสำเร็จที่เขาต้องการ ตรงนั้นเนี่ยก็น่าจะก็น่าจะเป็นข้อสรุปที่ดีสำหรับคำว่าภาพลักษณ์คือทุกสิ่ง จริงๆ แล้วถ้าเกิดถามผมว่าผมแต่งตัวแบบไหนเนี่ยผมคงจะบอกว่าผมแต่งตัวแบบ conservative เพราะผมมีความรู้สึกว่าผมมีความอนุรักษ์นิยมอยู่ข้างใน คือผมชอบสูทที่มันเป็นสูทผมชอบเชิ้ตที่มันเป็นเชิ้ตผมให้ความสำคัญกับสูทที่สุดนะครับ สูทที่ดีที่สุดสำหรับผมนะครับ น่าจะเป็นสูทที่เหมาะกับรูปร่าง แล้วก็บทบาทของผู้ชายคนนั้น